อ่ายังโยกันกับภารกิจของทางสำนักงานปปทนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวข่าวดีด้วยนะที่อยากจะชวนมายินดีกับพวกเรานะครับสำหรับ
ค่ะ อืม
NBT สุราษฎร์ธานีนะครับเพราะว่าวงการสื่อมวลชนนะครับ โดยเฉพาะสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT สุราษฎร์ธานีนะก็เป็นองค์กรสื่อมวลชนเพียงแห่งเดียวในประเทศนะครับที่คว้ารางวัลเครือข่ายต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.กาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเครือข่ายต้นแบบในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริต นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องแกรนด์บอลรูม เอ โรงแรมเบสเวสเทิร์นพลัสแวนด้าแกรนด์อำเภอปากแกรดจังหวัดนนทบุรีนะครับการมีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติเครือข่ายที่มีระบบเฝ้าระวังเข้มแข็งและก็ส่งเสริมให้ภาคประชาสังคมมีส่วนร่วมในการแจ้งเบาะแสการทุจริตในปีนี้นะครับมีเครือข่ายได้รับรางวัลรวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบเครือข่ายโดยในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับภายใต้ความรับผิดชอบของสำนักงานปปท.เขตแปดการมีเครือข่ายได้รับรางวัลจำนวนยี่สิบเอ็ดเครือข่ายที่น่าสนใจก็คือเราเนี่ยแหละนะสถานีโทรทัศน์
อืม
NBT สุราษฎร์ธานีนะครับก็เป็นองค์กรสื่อมวลชนเพียงแห่งเดียวจากทั่วประเทศแต่ว่าได้รับรางวัลนี้การสะท้อนบทบาทสำคัญในการใช้สื่อท้องถิ่นในการสร้างการมีส่วนรวมของประชาชนเพื่อเป็นพลังสำคัญในการป้องกันและเฝ้าระวังการทุจริตโดยรางวัลดังกล่าวนะครับก็ยังเป็นขวัญและก็กำลังใจให้ทุกภาคส่วนที่เข้ามามีบทบาทในการสร้างสังคมที่มีความโปร่งใสครับ
เมื่อกี้ในภาพนะผอ.กับพี่บาวินก็ขึ้นไปรับรางวัลด้วยตัวเองนะ
อืม ใช่ ครับ
สำหรับองค์กรอื่นๆในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ก็ได้แก่คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกระบี่ชุมพรนครศรีธรรมราชชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ตและสุราษฎร์ธานีเครือข่ายประชาชนพลเมืองไม่ทนต่อการทุจริตจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึงหน่วยงานภาครัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นสำนักงานคลังจังหวัดพังงาระนองกระบี่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เทศบาลเมืองกระบี่เทศบาลตำบลหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชและเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนอกจากนี้ยังมีสถาบันการศึกษาได้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุราษฎร์ธานีโรงเรียนคลองทอมราชรังสรรค์จังหวัดกระบี่และโรงเรียนบ้านบางกุ้งจังหวัดระนองค่ะ
อืมนะครับจะซิบเครือข่ายทั่วประเทศนะไปร่วมกันวันนั้นรวมถึงสุราษฎร์ธานีแล้วก็ภาคใต้ตอนบนกันนะก็ไปปลุกพลังกันในการที่จะทำงานกันต่อนะครับในการเฝ้าระวังการทุจริตในพื้นที่ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ